มึงแม่งโคตรโง่เลยเมื่อไหร่มึงจะฉลาดเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวติวให้หน่อยเร็ว
เริ่มที่อิงก่อนเลยโอเคปะ
อ่าอ่าอ่า
เออ กลับบ้านกันเถอะมึงปะ
อ่าไปไปไป
เย็นแล้ว
เออปิดเทอมนี้ไปไหนอะวะ
ไม่รู้ว่ะ
เออกูว่าชวนไปถ่ายรูปอ่ะ
เอาอีกแล้วพากูไปร้อนอีกแล้ว
เออนะกูมีที่สวยๆไปกูหน่อย
เออวันไหนก็บอกแล้วกัน
อ่าโอเค เฮ้ยมึง จอดก่อนได้เหรอวะกูว่า มุมนี้แม่งสวยดีว่ะขอลงไปถ่ายมึงได้ป่ะ เฮ้ยมึง
อืม
ว่ามุมนี้แม่งสวยดีว่ะเดี๋ยวกูถ่ายให้เอาป่ะ
กลัวนะสวย
อืมไม่ใช่มึงอ่ะมึงอย่าเพ้อดิป่ะถ่ายแล้วเร็ว
พี่อะตรงไหนเร็วๆกูร้อน
เนี่ยตรงนั้นนั่งไปยืนเลย
ทำไมมึงใช้โพลารอยด์ถ่ายวะ
เรื่องของกูอ่ะ
เออเรื่องมึงถ่ายให้กูสวยแล้วกัน
เออเออน่ะ
เอายางนับดิ
อ่าเดี๋ยวนับให้ หนึ่ง สอง สาม
เสร็จแล้วใช่ปะ
เออเออเสร็จแล้ว
เดี๋ยวกูไปซื้อน้ำก่อนแล้วกันแม่งร้อน เลย กินน้ำไหม
เออก็ดีนะมา เออเตย
อะ
มีอะไรจะให้วะ
อะไรวะ
เฮ้ยทำหน้าอย่างนั้นทำไมเนี่ยล้อเล่น ยังนี่วันในพี่ฟูเดย์นะเว้ยมึงคิดอะไรจริงจังวะไอ้สัส
ตลกมากปะ ทำขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ย ทำไมมึงต้องโกรธด้วยวะ กูล้อเล่น